สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือในราคาถูกอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอนชาวไร่นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและก็เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Eversoul Nikke Ni no Kuni Ragnarok Origin Summoner War Chronicle รวมไปถึงเกมมือถืออื่นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ลิงก์ร้านจอนชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถที่จะติดต่อไปที่ร้านเพื่อเติมเกมได้เลยนะ ที่จะเติมเกมมือถือในราคาถูก อย่าลืมนึกถึงร้านจอนชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกม HarryPotterMagicAwakened กันนะ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว RPG ผสมระบบการ์ดเกม ที่ผู้เล่นจะได้เข้าไปผจญภัยในโลกสุดแฟนตาซีกับซีรีส์ชื่อดังอย่าง Harry Potter นั่นเองนะครับ โดยภายในเกมนี้นะครับ ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับบรรยากาศในโรงเรียนของฮอกวอตส์สำรวจป่าต้องห้าม มีการประลองเวทมนต์และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตัวเกมจะมีภาพลายเส้นแบบการ์ตูนแอนิเมชันสุดคลาสสิก ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ เราจะได้รับบทเป็นพ่อมดแม่มดรุ่นเยาว์ โดยเราจะได้รับจดหมายตอบรับเข้าเรียนโรงเรียนของฮอกวอตส์ ผู้เล่นจะได้ศึกษาเวทมนต์เพื่อเรียนรู้กลยุทธ์และคาถาที่สามารถร่ายในรูปแบบของการ์ดได้ ตั้งแต่ Expecto Patronum ไปจนถึง Acromantula Venom ซึ่งการ์ดเหล่านี้นะครับสามารถใช้ในการต่อสู้ได้ และจะมีเครื่องราง น้ำยา ตัวละคร และสัตว์มหัศจรรย์ที่แฟนๆทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังจะได้สัมผัสกับเหล่าตัวละครที่คุ้นเคยอย่างแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ และตัวละครดังๆอีกเพียบ ส่วนระบบอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีระบบ PVP สุดมัน ที่ต้องประลองสมองกันแบบเรียลไทม์1ต่อ1หรือ 2 ต่อ 2 ใน Duel Link Hall การจัด deck ชุดการ์ดสำหรับใช้งานต่อ combo ให้ทรงประสิทธิภาพสุดๆ เป็นต้น ข่าวดีครับ เกม HarryPotterMagicAwakened จะเปิดให้เล่นในวันนี้แล้วนะครับ เวลา 4 โมงเย็นโดยประมาณ ตอนนี้สามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android iOS หรือจะเป็นเวอร์ชัน PC ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในระหว่างที่เรารอเกมนี้เปิดนะครับ ฉันก็มีข้อมูลเด็ดๆมาฝากพวกนายด้วยนะ นั่นก็คือ tierlist การ์ดเวทมนต์สุดโหด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าการ์ดใบไหนที่น่าใช้และสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกันการ์ดใบแรกก็จะเป็นอาวาดาเคดาฟลาจัดเป็นการ์ดคาถาประเภทโจมตีที่รุนแรงที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้เลยนะครับ โดย damage เริ่มต้นของการ์ดนี้นะครับอาจจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะ แต่ที่น่าสนใจคือเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ครับ ทุกครั้งที่กำจัดศัตรูด้วยคาถานี้นะครับ จะเพิ่มความเสียหาย 25% นอกจากนี้นะครับเมื่อทำการสังหารครบ 4 ครั้ง ก็จะทำให้คาถานี้สามารถกำจัดศัตรูทั้งหมดได้ด้วยการร่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบนี้กับบอสนะครับจะไม่ตายในครั้งเดียวนะแต่จะโดน damage เนี่ยที่รุนแรงมากๆเลยนะครับการ์ดใบที่2 Crucio สร้างความเสียหายต่อเนื่องให้กับศัตรูนะครับโดยศัตรูที่อยู่ตรงกลางของคาถานี้นะครับจะทำให้ติด stun ได้ด้วยและได้รับความเสียหายเพิ่มเติมซึ่งซ้อนทับได้มากกว่า 3 ครั้งด้วยกันแต่ถ้าเกิดเราใช้คาถานี้ร่ายใส่ตัวของพ่อมดแม่มดนะครับความเสียหายที่ทำได้จะถูกลดลงครึ่งหนึ่งและไม่ทำให้ติด stun ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับหากมี unit ที่ได้รับความเสียหายจากคาถานี้มาก่อนแล้วถูกร่ายคาถานี้ซ้ำเข้าไปอีกทีนะครับ unit นั้นๆเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 35% และสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง 4 ครั้งด้วยกันนะครับการ์ดใบที่ 3 Thunderstorm เมื่อร่ายคาถานี้นะครับจะทำการสุ่มเรียกสายฟ้าลงมาโจมตีใส่ศัตรูเป็นจำนวน 15 ครั้งซึ่งทุกครั้งที่สายฟ้ากำจัดศัตรูได้แล้วนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีของคาถานี้ขึ้นอีก 10% และสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง 5 ครั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่กำจัดศัตรูครบ 5 ตัวแล้วนะครับก็จะทำการเสกสายฟ้าลงมาโจมตีศัตรูทุกตัวบนสนามทันทีและจะทำให้ศัตรูตัวที่โดน damage นี้นะครับจะได้รับการ heal ลดลงครึ่งหนึ่งอีกด้วยการ์ดใบที่4 Sectumsempra เมื่อร่ายคาถานี้นะครับจะทำการยิงออกไปเป็นเส้นตรงใส่ศัตรูโดยจะทำความเสียหายให้กับศัตรูแรกที่อยู่ในเส้นทางของคาถาหลังจากนั้นนะครับจะทำการชิ่งไปยังศัตรูโดยรอบอีกกว่า 4 ครั้งเป็นคาถาที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะแต่เมื่อเทียบกับค่าพลังโจมตีและการใช้ค่าอัญเชิญเนี่ยนะครับจัดว่าเป็นการ์ดที่คุ้มค่าอีกใบหนึ่งเลยทีเดียวนะการ์ดใบที่ 5 Orb of Water ก็จะเป็นการร่ายคาถาใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ขังไว้ในคุกน้ำในระหว่างที่อยู่ในคุกน้ำนี้นะครับศัตรูก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้พร้อมกับได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องอีกด้วยเมื่อตัวคาถานี้สิ้นสุดลงนะครับตัวคุกน้ำก็จะทำการระเบิดออกพร้อมทั้งสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับศัตรูอีกครั้งหนึ่งด้วยการ์ดใบที่6 Weasley Wi-Fi Whiz Bang เมื่อร่ายคาถานี้นะครับจะทำการสร้างโซนพื้นที่ขนาดใหญ่ตรงตำแหน่งที่เราร่ายและสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับศัตรูได้ทั้งหมดอีกด้วยนะครับเมื่อคาถานี้สิ้นสุดลงนะครับก็จะมีมังกรไฟโผล่ออกมาพร้อมกับทำการระเบิดสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับศัตรูในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งการ์ดใบที่7 Protego Totalum จัดว่าเป็นการ์ดคาถาแนวสนับสนุนที่ดูเรียบง่ายแต่ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อร่ายคาถานี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง barrier ให้กับทีมเราซึ่งสามารถป้องกัน damage ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับโดยฝั่งศัตรูจำเป็นจะต้องทำลายค่า barrier ดังกล่าวให้เหลือศูนย์เสียก่อนนะครับจึงจะสามารถความเสียหายได้นะการ์ดใบที่8 เอพิสกี้การ์ดใบนี้จะค่อนข้างคล้ายกับ Protego ก่อนหน้านี้เลยนะครับ คือเป็นคาถาที่ใช้กับฝั่งตัวเองเนาะ เพียงแต่จะเปลี่ยนจากการสร้าง barrier เนี่ยเป็นการฮิวเลือดแทนนะครับ แถมคาถาฮิวเลือดนี้นะครับจะทำงานอย่างต่อเนื่องจนกว่าเวลาคาถาจะหมด ซึ่งนับว่าการนี้ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือคาถาเนี่ยนะครับสามารถถูกขัดได้ด้วยคาถาประเภทควบคุม ต่อไปนี้จะเป็นการ์ดเวทมนต์ที่อยู่ในระดับ Tier A กันบ้างแล้วนะครับใบแรกก็จะเป็น Accio เมื่อร่ายใส่ศัตรูนะครับจะทำการดึงศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยเข้ามาหาเรา พร้อมกับสร้างความเสียหายและทำให้ขยับไปไหนไม่ได้ชั่วคราวนะครับ ในกรณีที่ทำการร่ายใส่ตัวของพ่อมดแม่มดฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวคาถานี้จะทำการดึงมาเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากใช้กับ unit ที่เรียกออกมาจะไม่มีข้อจำกัดแต่อย่างใด ตรงนี้น่าจะหมายความว่าศัตรูใช้การ์ดประเภท summon monster ออกมาอะไรประมาณนี้เนาะการ์ดใบที่2 Acromantula Venom จะทำการโยนขวดยาพิษไปยังพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับศัตรูที่ยืนในโซนดังกล่าว พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ไปในตัวด้วย จัดว่าเป็นหนึ่งในการ์ดคาถาที่หาได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นระดับ common การ์ดใบที่3 Aguamenti เมื่อใช้งานนะครับก็จะทำการร่ายกระสุนน้ำออกไปเป็นจำนวน 10 ครั้ง ในระหว่างที่เราใช้คาถานี้อยู่นะครับ สามารถขยับตัวละครได้ด้วยนะ แต่จะไม่สามารถทำการเปลี่ยนทิศทางของคาถานี้ได้แต่อย่างใด นอกจากนี้ทุกครั้งที่กระสุนน้ำยิงโดนศัตรูตัวเดิมเนี่ยนะครับ ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนกระสุนที่โดนด้วย โดยการ์ดใบนี้นะครับเราจะได้รับมาฟรีๆจากเนื้อเรื่องด้วยนะ การ์ดใบที่ 4 Atmospheric Charm การ์ดใบนี้เราจะได้รับจากเนื้อเรื่องในช่วงต้นเกมเลยนะครับ เมื่อเรากดใช้งานนะครับ ก็จะทำการสร้างก้อนเมฆพายุออกมายังตำแหน่งของศัตรู และจะทำการโจมตีศัตรู1ตัวแบบสุ่มนะด้วยสายฟ้า ซึ่งศัตรูที่โดนฟ้าผ่านี้นะครับ ก็จะได้รับ damage พร้อมกับลดการฮิวเลือดอีกครึ่งหนึ่งด้วย การ์ดใบที่5 Bludger เมื่อเรากดใช้งานนะครับ ก็จะทำการโยนลูกบอลเหล็กออกไปเป็นเส้นตรง เพื่อที่จะสร้างความเสียหายกับศัตรูในเส้นทาง และลูกบอลนี้นะครับก็จะพุ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำ damage เพิ่มเติม ในระหว่างที่ลูกบอลเหล็กพุ่งกลับมานะครับ เราสามารถที่จะกดสั่งให้ตัวละครของเราเนี่ยไปรับได้ด้วย และจะเป็นการฟาดตัวลูกบอลเหล็กออกไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสามารถรับได้สูงสุด 5 ครั้งด้วยกัน ซึ่งในครั้งสุดท้ายนี้นะครับจะเพิ่มความเสียหายขึ้นอย่างมากเลยนะ พร้อมกับผลักศัตรูทุกตัวออกไปอีกด้วย การ์ดใบที่6 Confringo ยิงกระสุนออกไปด้านหน้านะครับเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวแรกที่โดน หลังจากนั้นตัวกระสุนเนี่ยจะทำการชิ่งไปรอบๆอีกกว่า 7 ครั้งด้วยกัน พร้อมกับสร้างความเสียหายในรูปแบบของการระเบิดด้วยนะ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ใช้งานได้ดีมากๆ ในกรณีที่เรา ต้องการเคลียร์ม่อนแบบเป็นฝูงอะไรพวกนี้นะครับ การ์ดใบที่7 Stuffy เป็นอีกหนึ่งการ์ดนะครับที่เราจะได้รับมาจากเนื้อเรื่องในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้ เมื่อเรากดใช้นะครับจะทำการร่ายคาถาออกไปเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูพร้อมกับผลักออกไปด้านหลังอีกด้วย ถ้าศัตรูที่โดนคาถานี้นะครับกระเด็นไปชนศัตรูตัวอื่นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยการกระเด็นก็จะถูกหยุดทันทีนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม พร้อมกับทำให้ติด stun ด้วย การ์ดใบที่8 กราเซียสจะทำการยิงกระสุนน้ำแข็งออกไปเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับพร้อมกับสร้างโซนน้ำแข็งลดความเร็วเคลื่อนที่ลงรอบๆตัวของศัตรูที่โดนด้วย หลังจากที่โดนคาถานี้ไปแล้วนะครับหากยังยืนอยู่ในโซนดังกล่าวเกิน 3 นาที จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับทำให้ติด stun ด้วย ในกรณีที่ใช้กับตัวของพ่อมดแม่มดนะครับผลของการ slow และการติด stun เนี่ยจะถูกลดลง 40% นะครับการ์ดใบที่ 8 ทีโบเมื่อใช้งานนะครับจะทำการเรียกเจ้าหมูป่าทีโบออกมา ซึ่งต้องยืนชาร์จพลังก่อนนะถึงจะพุ่งออกไปด้านหน้าเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในเส้นทางได้ พร้อมกับทำให้กระเด็นขึ้นไปข้างบนอีกด้วย โดยความเสียหายคาถานี้นะครับจะขึ้นอยู่กับความนานในการชาร์จของเจ้าทีโบนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากชาร์จเต็มหลอดเนี่ยนะครับความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นสูงกว่า 300% เลยทีเดียว ในส่วนของความเสียหายนั้นนะครับศัตรูที่โดนเป็นตัวแรกก็จะได้รับ damage แบบ 100% เลยนะส่วนศัตรูตัวอื่นเนี่ยนะครับก็จะโดน damage ครึ่งหนึ่งต่อไปก็จะเป็นการ์ดคาถาในระดับ tier B กันแล้วนะใบแรกก็จะเป็น Time Turner เมื่อเราใช้คาถานี้นะครับก็จะเป็นการเรียกตัวเราอีกคนในอนาคต มาลงสนามช่วยเราต่อสู้นั่นเอง โดยร่างคนนี้นะครับจะออกมาคอยช่วยเราทำการโจมตีใส่ศัตรูซึ่งจะใช้ค่าพลังชีวิตทุกครั้งที่โจมตี และเมื่อพลังชีวิตเหลือศูนย์เนี่ยก็จะหายไปนั่นเองนะครับ การ์ดใบที่ 2 Transfiguration จะทำการร่ายคำสาปใส่ศัตรูนะครับพร้อมกับชิ่งไปโดนศัตรูรอบข้างอีก 2 ตัว และจะทำการเปลี่ยนร่างของศัตรูตัวนั้นๆด้วยนะครับ โดยศัตรูที่โดนคำสาปเปลี่ยนร่างนี้นะครับจะไม่สามารถทำการโจมตีได้ นอกจากนี้นะครับในระหว่างที่แปลงร่างอยู่เนี่ยศัตรูก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากการโจมตีต่างๆอีกด้วยนะ แต่จะไม่นับการโจมตีแบบปกติจากตัวของพ่อมดและแม่มดนะครับศัตรูจะกลับคืนสู่ร่างเดิมได้ก็ต่อเมื่อได้รับความเสียหายถึงกำหนดแล้วนั่นเองนะครับ แต่คาถานี้จะมีผลเพียงแค่ 40% เท่านั้นนะครับ เมื่อใช้กับตัวของพ่อมดและแม่มด การ์ดใบที่ 3 Priori Incantatem เป็นการ์ดชนิดพิเศษนะครับที่ไม่จัดให้อยู่ในประเภทไหนเลยนะ เมื่อเรากดใช้นะครับก็จะทำการร่ายคาถาล่าสุดที่เราใช้ไปออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคาถาเหล่านี้นะครับจะมีการใช้ค่าพลังงานเพิ่มขึ้นจากเดิมอยู่ 1 แต้ม นอกจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือ damage ต่างๆ ทุกอย่างก็จะยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ การ์ดใบที่4 Oppugno จะทำการเรียกนกออกมาจำนวน 6 ตัวนะครับบินไปรอบๆตัวของเรา เมื่อมีศัตรูเข้ามาในระยะนะครับ นกเหล่านี้ก็จะบินออกไปเพื่อ ทำการระเบิดและสร้างความเสียหายโดยอัตโนมัติ การ์ดใบที่ 5 Broomstick เมื่อกดใช้นะครับ ตัวละครของเราจะทำการขึ้นไปขี่บนไม้กวาด และพุ่งออกไปยังจุดที่กำหนด พร้อมกับสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในเส้นทางนั้นๆด้วย โดยศัตรูตัวแรกที่โดนนะครับจะได้รับความเสียหาย 100%และจะเหลือแค่ 20%กับศัตรูที่เหลือนั่นเองนะครับ หลังจากบินไปถึงที่แล้วนะครับ ตัวไม้กวาดก็จะพาเราไปยังจุดเดิม ที่เราได้ร่ายคาถานี้นั่นเองนะครับ ในระหว่างที่อยู่บนไม้กวาดนี้นะครับ ตัวของเราเนี่ยจะลบล้าง debuff พวก slow และการจำกัดเคลื่อนที่ทั้งหมดออกทันที พร้อมกับปรับให้ตัวของเราเนี่ยอยู่ในสถานะลอยอยู่บนฟ้าหรือ aerial ที่จะทำให้เราไม่โดนเอฟเฟกจากการ์ดที่แสดงบนพื้นแต่อย่างใดเลยนะครับ การ์ดใบที่ 6 Nebulous เมื่อกดใช้นะครับ ก็จะทำการเรียกหมอกออกมารอบๆตัวเรา ซึ่งจะช่วยทำให้ unit ของเราที่อยู่ในหมอกเนี่ยนะครับเข้าสู่สถานะล่องหน พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตตลอดระยะเวลาที่อยู่ในหมอกดังกล่าวด้วย เอฟเฟกของสถานะล่องหนเนี่ยจะหายไปทันทีเมื่อมีศัตรูเข้ามาในเขตหมอกของเรา หรือหลังจากที่ unit ของเราเนี่ยได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับ การ์ดใบที่ 7 Inflatus เป็นอีกหนึ่งการ์ดคาถาที่เราจะได้รับมาแบบฟรีๆจากเนื้อเรื่องช่วงต้นเกมนะครับ เมื่อเรากดใช้นะครับก็จะร่ายคาถาใส่ศัตรูทำความเสียหาย พร้อมกับทำให้ลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ นาน 4 วินาที และทำให้ศัตรูตัวนั้นๆเนี่ยนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่หรือทำอะไรอย่างอื่นได้เลยนะ ผลของเอฟเฟกต์ลอยขึ้นนี้นะครับจะลดลงเหลือแค่ 40%หากใช้กับตัวของพ่อมดและแม่มดนะ การ์ดใบที่ 8 Incendio สร้างวงแหวนไฟขนาดใหญ่ขึ้นมาบนพื้น ในตำแหน่งที่เราร่ายคาถาเนี่ยนะครับ โดยจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับศัตรูทั้งหมดที่ยืนอยู่บนวงแหวนดังกล่าว เมื่อคาถานี้จบลงนะครับศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะถูกรวบไปอยู่กลางวงนะครับ การ์ดใบที่ 9 Glacius Maxima เป็นการร่ายเส้นคาถาออกไปด้านหน้านะครับ ซึ่งจะไล่ออกมาจากตัวของผู้เล่นและ unit ของเราเองนะ หลังจากนั้น 1.5 วินาทีนะครับ บนเส้นคาถาดังกล่าว จะเกิดหนามน้ำแข็งพุ่งขึ้นมา และสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่บนขอบเขต ศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากเส้นคาถามากกว่า 1 เส้นนะครับ จะทำให้ติดสถานะแช่แข็งอีกด้วย และการ์ดสุดท้ายครับใบที่ 10 Incarcerous จะทำการร่ายคำสาปลงไปบนโซนพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าหากศัตรูโดนเข้าไปเนี่ยจะทำให้เคลื่อนไหวไปไหนไม่ได้ หลังจากนั้นศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในเขตคาถานี้นะครับจะถูกดึงให้เข้าไปรวมกันอยู่ตรงกลาง พร้อมกับสร้างความเสียหายอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือ tierlist การ์ดเวทมนต์ของเกม Harry Potter Magic Awakened นั่นเองนะครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยฉันจะทำเป็นตาราง tierlist ออกมาทำให้พวกนายดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ในตอนที่ฉันไลฟ์สดเกมเนี่ยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับสำหรับใครที่ลองเล่นเกมนี้ในเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ